มาดูนะครับว่าบ้านหลังนี้ใครอยู่นะฮะ ผมมอบหมายให้ใครพักหลังนี้นะครับ มาดู อ๋อเจอแล้วเจอคนอยู่คนพักแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับ มาดูความเป็นอยู่ของลูกน้องผมแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกนะฮะ ที่นี่คือบ้านหลังไม้นะครับ เป็นบ้านไม้เก่าคลาสสิกนะฮะ ไม้ดู่ไม้แดง ไม้จิกนะฮะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นโยธิกานะคะน้องสาวจากจังหวัดสารคามนะครับ ได้ยังกินข้าวแลงน้องละ อุ้ยตำบักหุง น้องเฟิร์นส่วนคนนี้พี่เลี้ยง มอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยงนะฮะ น้องเอมมี่โกเจ้าแม่สายเด้านะครับ กินข้าวแลงไหมน้องเนาะน้องเนาะ น้องเฟิร์นตอนนี้ก็ผมรับมาทำงานด้วยมาร่วมงานด้วยนะฮะก็ได้พักอยู่บ้านหลังนี้กับเอมมี่นะฮะ สาวน้อยนะครับ จากสารคามน้องเฟิร์น ผู้ได้เอฟฟี่น้องเฟิร์นก็ทักไปในเฟซนะครับ กดติดตามเฟซ โยธิเฟิร์นโยธิกานะครับ เพจโยธิเฟิร์นโยธิกานะฮะน้องเฟิร์นสาวงาม หลังนี้จะเป็นน้องเฟิร์นกับน้องเอมมี่นะกินข้าวน้องละอ่ะพากันกินข้าว เอมมี่นะฮะเป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นน้องเอมมี่นะฮะ นะครับ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนทุ่งนาของผมนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียปุ๊นะฮะ
จวดจวด
จวดอย่างเดียวนะฮะ
แล้ว
ส่วนนี้นะฮะ สาธิตตายต่ำ น้องๆนะฮะ น้องชายมาเที่ยวหานะฮะ ปาล์มกับปาร์คนะฮะ ส่วนนี้น้องศักดิ์นะ ด้านนี้ก็เป็นสตูดิโอ ห้องตัดต่อถ่ายทำห้องกราฟิกนะฮะ บรรยากาศงาน หาเพียงคิดถึงเฮาเรียบร้อยนะน้องเนาะ เดี๋ยวส่งเรียบร้อยนะ จอนนี่มิวสิก งาน production จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไอ้นี่ไอ้เบลนะฮะจากนครพนมวันนั้น
ครับสวัสดีครับ
ที่มาติไซอีกบางนี่ครับยังอยู่นะฮะ
แซกทุ่มแพ้
ยังอยู่นะครับ
แซกทุ่มแพ้
ส่วนห้องนี้ก็เป็นพนักงานฟาร์มนะครับอาฮาน้องหลัง ห้องนี้เป็นห้องใครเนาะ อ๋อห้องนี้เป็น น้องอาร์ตนะฮะอยู่หมกแท่นเมื่อเราเป็นวะ ห้องนี้ ห้องนี้ ยังไม่เห็นมีใคร นะฮะ ห้องนี้เป็นห้องใครเนาะ ห้องสุดหล่อ ซุปเปอร์สตาร์ <laughs> อ้าวสวัสดีครับห้องนี้เป็น อาร์มนิรนาม
สวัสดีครับ
แอด15 โลเป็นไง
ครับผม
โอเคนะที่พงที่พัก
ครับผม
ขาดเหลืออะไรบอกผมนะ
ครับครับ
บอกพี่นะ นี่แหละฮะอยู่กันแบบพี่น้อง อยู่กันแบบโอ้ถุงก๊อปกู ไอ้เหี้ย <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยนะครับกับบรรยากาศความเป็นอยู่ ของน้องๆในทีมงานนะฮะ นะฮะ เจ้า กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะแอดกินข้าวแล้วยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
กินยาแล้วบ่
กินแล้ว
โอเคนะครับให้ที่อยู่ที่นอนนะครับขาดเหลือยังก็บอกเด้อผ้าหอกผ้าห่มได้หรอเป็นบ่ เฮ้ยมีบ่ ผ้าห่ม
ได้หมดแล้วครับ
เอามาให้เลยเนาะผ้าสิตอกสิโตเนาะ
ครับ
ได้แล้วเนาะ อะไรว่ามึงมีรถถังเลยเหรอไอ้อาร์ม
อ๋อนี่รถของลูกไว้ดูต่างหน้า
อะไรนะ
รถของลูกเอาไว้ดูต่างหน้า
อ๋อ
รถลูก ตอนนี้ลูกชายลงไปส่งผ่าแล้วครับ
อ๋อ
ไปกับแม่เขาว่าเดี๋ยว
มันมีความหมายสำหรับมึงใช่ไหมรถคันนี้
ใช่
อ๋อ
ความหมายมากเลย
อะไรนะ
มีความหมาย <laughs> มีความหมายมากเลยครับ
อ๋อ
ความหมายมีความฝันอยากได้
อ๋อ มีความหมายมากเลยนะก็คือเข้าใจน้องเว้ยกูเข้าใจเลยห่าง
ถึงเลิกกันแล้วก็ลูกก็ยังเป็นลูกผมนะครับ
ก็เก็บ ไว้ดูต่างหน้านะ เป็นรถคันนี้ไรแอดล่ะมึงมีอะไรไปดู
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรเลยนะ แอด15 โลกับอาร์มนิรนาม กลางมุ้งวะบ่ต้องกลางอะไรมันวะเรื่องไหน
กลางก็ได้ครับ
เนาะขาเรือยังกระบอกเนาะ ไอ้ส่งเสืออะไรที่แขนพงแขนผ้าอะไรก็นั่นแหละ ก็อยู่กันแบบนี้แหละ ที่ผมนอนยิ่งเละกว่านี้อีกผมก็ไม่ได้นอนดีเลยผมบอกให้ผมนอนในคอกกับลูกผม <laughs> ผมนอนกับในลูก ขอนอนตรงไหนมันสบายใจก็นอนตรงนั้นน่ะ ดี ครับที่มันอยู่ได้เว้ยแต่ครับใจอยู่ยากเว้ยแต่ที่ตรงนี้มันกว้างอยู่แล้วคือหัวใจมีให้อยู่เสมอ หัวใจมีให้อยู่เสมอเอาพักผ่อนไม่ควรแล้วไปพักผ่อน ขาดเหลืออะไรก็บอกเด้อ แอดมีตังค์ติดตัวอยู่ปะล่ะ
นี่ครับ
มึงมีตังค์ติดตัวไหม ยังไงขาดเหลือไงมึงก็บอกกูแล้วกันนะ โอเคพักผ่อน เฮ้ย ทำอะไรให้ห้ามชักว่าวนะเว้ย แต่เมื่อไหร่นั่นทำตัวดีเดี๋ยวพาไปซี่เว้ยโอเคเดี๋ยวพาไปซี่รู้เรื่องอย่าเพิ่งชักว่าวนะเว้ยเก็บน้ำข้นๆไว้นะรู้เรื่องนะ <laughs> โอเคนอนพักผ่อนน้องปิดไฟดีกว่าเว้ยไอ แมงไม้มันเยอะ โอ้โหแมงไม้ทำไมมันเยอะจัง สาธิตกินข้าวแรงแล้วมั้งน้อง ฮะ กินแล้วบ่ กินแล้วเนาะ นะครับสาธิตตายต่ำนะครับก็ยังอยู่นะครับอยู่กับผม2 ปีแล้วนะครับนี่ ชายหนุ่มผู้มีแต่ความร่าเริงความสนุกสนานมอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับสาธิตก็ยังอยู่นะฮะสาธิตยังอยู่กับผมนะครับทีมงานนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับสุดท้ายนี้ครับขอพบทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นยายอินดี้นะฮะเดินไปหายายอินดี้กัน นี่คือ ลูกน้องคนแรกเลยนะครับยายอินดี้อยู่กับผมตั้งแต่7 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวยางไปทักทายคุณยายอินดี้กัน ไม่เคยถ่ายไม่เคยได้ ถ่ายถ้าใครติดตามผมมา7 ปีจะจำผู้หญิงคนนี้ได้คุณยายอินดี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเล้าของผมนะครับ เล้าไก่หนุ่มไก่สาวผมจะแยกทำเป็นเล้า พิเศษอย่างดีที่นอนให้เขาอย่างดีติดตามได้ทางไลน์ Official นะครับ ID @jonne007 นะครับถ้าคุยเรื่องไก่นะครับ สวัสดียาย บ้านคุณยายจะอยู่ตรงนี้นี่ครับยายคุณยายคู่บารมีผมนะครับ คุณยายที่ดูแลผมมา ดูแลทีมงานมาตลอดนะยายได้ยังกินข้าวแรง ได้ผัดกะเพราเนาะยายเนาะ ได้ผัดกะเพราเนาะ นี่ครับยาย ก็ยังอยู่นะครับอยู่ด้วยกันมานานนะครับนี่แหละครับคนเฮากันฮักกันแพงกัน มาคิดดีต่อกันบ่หวังผลประโยชน์ต่อกัน มันก็จะอยู่น้ำกันได้ดน บางคนเข้ามาหาผมเพื่อหวังผลประโยชน์ถ้าไม่ได้ประโยชน์จากผมก็ไปจากผมก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ คิดดีแบ่งปันมีน้ำใจ ให้ที่กินที่อยู่ที่นอน ก็มีความสุขกันไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับอาม ฝันดีนะเว้ย โอเค ขอให้เป็นคนดีนะเว้ย มีหลายๆคนให้กำลังใจฝากให้กำลังใจผ่าน YouTube มานะอามนะ เอ๊ะมึงรู้ไหมว่าพี่ขอบอกให้เองรับรู้ว่าพี่ไปไล่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ตลอด มีคนหลายๆคนเขาฝากให้กำลังใจอาร์มมานะ
ครับ
ขอให้อาร์มเป็นคนดีอย่าทำให้พี่ๆน้องๆเขาผิดหวังนะ
ครับ
เป็นคนดีโอเคหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเห็นไหมไม่ได้กินเหล้าหน้าตาสดใสขึ้นเยอะ พี่เป็นกำลังใจให้เว้ย ลบคำดูถูกจากใครหลายๆคนรวมทั้งลบคำดูถูกจากพี่ เดินหน้าสู่สังคมที่ดีเดินหน้าสู่ชีวิตดีๆนะ
ครับ
โอเคพี่เป็นกำลังใจให้หลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้นะ โอเคพักผ่อนนะน้องนะ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆตลอดไปจากใจผมครับจอนนี่มือปราบอินดี้ครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
นั่งก็โซอยู่สม อายบ่ทำเมาเจ้าที่นี้ เมื่อนี้บ่